สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญเกลียวเชือกหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงไหล่ท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับโค้งๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงไหล่นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับโค้งนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะครับผมในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดใต้องค์พระเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่ด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณใต้องค์พระนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะครับคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะมีเส้นลวดขึ้นมาแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงสระอีเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวตรงนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงสระอีเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดแนวตรงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบางๆนะครับบนพื้นเหรียญเป็นแนวเฉียงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับขึ้นมาเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะนะครับผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีผื่นๆเล็กน้อยนะเส้นลวดกระหนกนะครับผมเส้นลวดเกลียวเชือกด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเกลียวเชือกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมานะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยจะเป็นรอยปะๆเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะครับผมพื้นด้านบนมุมตรงกลางนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยผื่นๆเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวพระเส้นลวดลำตัวพระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับพื้นมุมตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเม็ดนะครับเล็กๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเม็ดนะครับลอยๆนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับด้านหลังในการพิจารณาของผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีจุดเล็กๆนะครับอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายอักขระเนี่ยเขาจะมีจุดนะครับผมเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณคำว่าที่นะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะทอทหารกับสระอีเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆเชื่อมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงคำว่าที่นะครับผมตรงเส้นลวดตัวทหารเนี่ยกับสระอีเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเชื่อมต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอุนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมปลายเส้นลวดสระอุเนี่ยจะติดขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดสระอุนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะปลายเส้นลวดสระอุเนี่ยจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วก็ติดกับขอบลวดด้านในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับเฉียงขึ้นไปอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดหนาเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนินๆบนพื้นผิวตัวหนังสือนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับด้านบนตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะครับตรงกลางเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมานะครับผมในพื้นเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตัวตัดมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบน ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมฝั่งขวาตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะตัวตัดนะจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางตรงตูดเหรียญแล้วนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ